หวัดดีครับ คืนนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เขานั่งอยู่ตรงบันไดหนีไฟทุกคืน เป็นปี เรื่องนี้เป็นของเพื่อนผมชื่อโอ๊ต โอ๊ตเป็นช่างภาพ รับงานอิสระ แล้วก็เพิ่งย้ายไปอยู่คอนโดเก่าๆ ย่านในเมือง เป็นคอนโดที่สูงไม่มาก มีประมาณ หกถึงเจ็ด ชั้น แต่ละชั้นจะมีบันไดหนีไฟ เป็นประตูเหล็กที่ต้องดันออกไปด้านนอก วันแรกที่โอ๊ตย้ายเข้า เขาก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นั่งห้อยขาอยู่ตรงขอบบันไดหนีไฟชั้นห้า ใส่เสื้อขาวๆ กางเกงขาสั้น หน้าเรียบเฉย นั่งนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนแรกโอ๊ตก็คิดว่าอาจจะเป็นลูกใครในตึก แต่พอมันเริ่มเกิดบ่อยขึ้น คือแทบทุกคืนโอ๊ตจะเห็นเด็กคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิม บางครั้งตอนตีสอง บางครั้งตอนเขาออกไปถ่ายงานตอนตีห้า และที่แปลกคือ เด็กคนนั้นไม่เคยสนใจโอ๊ตเลย นั่งนิ่งๆ เหมือนเป็นภาพถ่ายซ้ำเดิมที่เล่นวน จนคืนหนึ่ง โอ๊ตตัดสินใจเปิดประตูออกไปถามว่า น้องมานั่งตรงนี้ทำไมดึกๆ แต่เด็กคนนั้นไม่ตอบ แค่มองหน้าโอ๊ตตรงๆ แล้วพูดเบาๆว่า อย่าอยู่ห้องนั้นนาน พี่อยู่ไม่รอดหรอก โอ๊ตใจหล่น เพราะเขาไม่เคยบอกเด็กคนนั้นเลยว่าเขาเพิ่งย้ายมา แล้วก็ไม่ได้อยู่ห้องที่เห็นได้จากบันไดหนีไฟด้วย รุ่งเช้า โอ๊ตเลยเดินไปถามรปภเก่าแก่ของคอนโด พี่เขาก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า น้องคนนี้เคยอยู่ชั้นหกมาก่อน เขาพลัดตกลงมาจากบันไดหนีไฟเมื่อสามปีก่อน ตอนที่หอไฟดับ แล้วเขาเดินออกมาหาแม่ พอได้ยินแบบนั้น โอ๊ตไม่กล้าแม้แต่จะเดินขึ้นบันไดอีกเลย เขาบอกว่าตอนย้ายออก เขาเห็นเด็กคนนั้นยังนั่งอยู่ เหมือนกับยังรออะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น คุณเคยเห็นคนแปลกหน้าอยู่ในที่ที่เขาไม่ควรอยู่ไหม หรือคุณเคยเดินผ่านอะไรที่มันไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้น